จะเข้าสู่วิกฤต ซึ่งราษฎรนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการดูแล ผมได้ไปเดินทางไปดูครับตามตลาดนัดร้านค้าหาบเร่แผงลอยทุกอย่างนะครับตามตลาดโต้รุ่งเนี่ย เขาบอกว่ามีคนมาเดิน แต่ไม่มีเงินซื้อของ เขาบอกว่าเขาไม่อยากได้เงินดิจิตอลวอลเล็ต เพราะอะไรครับเพราะว่าร้านค้ารายย่อยเนี่ยเขาไม่สามารถที่ได้รับในส่วนนี้ได้ เพราะต้องลงทะเบียนผู้ลงทะเบียนก็ไม่อยากลงทะเบียนเพราะว่าต้องเสียภาษีนะครับลงตรวจสอบย้อนหลัง อยากได้เป็นเงินสดอย่างเดียว แล้วก็โดยเร็วด้วย อยากได้ภายในเดือนเมษายนพฤษภาเลยด้วยนะครับซึ่งภาระของเขานั้นหนักสูงมากผู้ประกอบการแรงงานเนี่ย1วันนะครับได้แค่ผัวเมีย2คนวันหนึ่ง700-800 บาทไป 1,000 บาทมี
ครับ ขอให้อยู่ในประเด็น มาตรา9นะครับผมว่าสรุปได้นะครับท่านจะเกิน5 นาทีไปแล้วนะ ครับ
อันนี้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติครับท่านครับ
ครับแต่ว่ามันเกินเวลามากครับ นะ สรุปได้เลยครับไม่งั้นผมจะให้หยุดนะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย เงินสดของเราก็มีอยู่แล้วนะครับ400,000 ล้านเนี่ย40 ล้านคนนะครับ เราสามารถเป็นการแจกได้เลยนะครับแล้วก็ใช้หนี้ปีนี้ไป200,000 ล้านปีหน้าอีก200,000 ล้านอีก2 ปีแจกต่อได้อีกครับท่านครับถ้าอยากรู้เงินมาจากไหนครับเดี๋ยวถามผมดูก็ได้นะครับผมและอีกฝ่ายเรื่องนะครับว่าให้กระทรวงการคลังนั้นได้ไปตรวจสอบดูกรมศุลกากรและสรรพสามิตนะครับได้เร่งรัดจัดเก็บรายได้ให้เพิ่มขึ้นนะครับผมขอบคุณมากครับ